กราบสวัสดีคุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับผมประจำวันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอีกเช่นเคยนะครับโดยค่ำคืนนี้ก็มีสี่คู่เหมือนเดิมนะครับคู่แรกเป็นมิลล์วอลล์พบกับ ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ส นะครับผมคู่ที่สองเป็น สปอร์ติ้ง ลิสบอน นะครับพบกับ แมนเชสเตอร์ ซิตี้ นะครับคู่ที่สามเป็น เป เอส เช นะครับพบกับเรอัล มาดริดและคู่สุดท้ายเป็น แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด พบกับไบรตันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้ เราอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับไปทางมิลล์วอลล์นะครับจะเปิดเด่นนะครับรับการเยือนของ ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ส นะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเจ้าบ้านมิลล์วอลล์นะครับทีมจากอันดับที่ สิบห้า ที่ตอนนี้มี สี่สิบ แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของ ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ส ทีมจากท็อปโฟร์นะอันดับสี่มี ห้าสิบสอง แต้มแต้มห่างกัน สิบสอง แต้มนะครับผมโดย สิบ ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทาง ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ส นะครับที่เก็บชัยชนะไปได้เหนือกว่าชนะไป สี่ ครั้งนะครับมิลล์วอลล์ชนะไปครั้งเดียวเท่านั้นเองครับเสมอกัน ห้า ครั้งนะครับนัดล่าสุดไปทางมิลล์วอลล์นะครับบุกมาเก็บแต้มจาก ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ส ไปได้ หนึ่ง แต้มนะครับเมื่อต้นเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับมิลล์วอลล์นะครับสิบนัดล่าสุด ค่อนข้างมีปัญหานะครับชนะไปได้เพียงแค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับแพ้หกเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับสามารถเปิดบ้านรับการเยือนของคาร์ดิฟซิตี้แล้วก็เก็บชัยชนะในบ้านไปได้นะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนของเกมรับในบ้านนะครับของมิลล์วอลล์ห้านัดล่าสุดนี่ก็ถือว่า มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับในสามนัดล่าสุดนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับหลังจากแพ้มาสองนัดติดในบ้านนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นครับสำหรับเกมในบ้านของมิลล์วอลล์นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับสิบนัดล่าสุดของ Queen's Park Rangers นั้นก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับชนะห้าแพ้สองเสมอสามนะครับนัดล่าสุดค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับในนัดที่บุกไปเยือนกับบาร์นสลีย์กับทีมจากอันดับบ๊วยของตารางก็ไม่สามารถเก็บสามแต้มกลับบ้านได้นะครับกลับบ้านมือเปล่าไปเลยนะครับไม่ได้แต้มด้วยแล้วก็ไม่ได้ประตูด้วยนะครับแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับในโซนของเกมเยือนของ Queen's Park Rangers นั้น สองนัดล่าสุดนี้ค่อนข้างมีปัญหานะครับหลังจากชนะมาสามนัดรวดในห้าครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนะโดยสองครั้งล่าสุดเนี่ยกลับบ้านมือเปล่าทั้งสองนัดนะครับไม่ได้แต้มด้วยไม่ได้ประตูด้วยทั้งสองนัดจากปีเตอร์โบโรและก็บาร์สลีย์นะครับ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านนะครับมิลล์วอลล์ที่ล่าสุดเปิดรังนะครับหยุดสถิติชนะสามนัดรวดของคาร์ดิฟไปได้นะครับจากประตูสุดสวยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านอีกครั้งนะครับรับการมาเยือนของทาง Queen's Park Rangers ที่ล่าสุดก็เพิ่งช็อกกันไปนะครับจากการบุกไปพ่ายกับบาร์นสลีย์นะครับทีมจากอันดับบนของตารางที่ฤดูกาลนี้บาร์นสลีย์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่เกมรับในบ้านแย่มากๆนะครับชนะเพียงแค่ครั้งสองครั้งเองเท่านั้นเองครับจากการที่เล่นในบ้านนะ ทำให้นัดนี้ครับทำให้ตอนนี้ Queen's Park Rangers เนี่ยไม่ชนะใครเลยมาสามนัดจากทุกรายการนะครับซึ่ง ทั้งคู่นะครับต่างฝ่ายก็ต่างก็ มีสถิติที่ดีทั้งคู่นะครับทั้งเกมรับในบ้านของมิลวอลครับที่ฤดูกาลนี้เนี่ยมิลวอลเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับส่วนทางควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์เองนะครับเกมเยือนนะครับก็ดันมาแผ่วไปในช่วงหลังนะครับแต่ถ้าว่าจากสถิติที่ทั้งคู่พบกันก็เป็นทางทีมเยือนนะครับที่เจ็ดนัดล่าสุดเนี่ยทำได้ดีกว่านะแม้ว่า จากสถิติที่ ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์เจอกับมิลวอลเนี่ยพวกเขาจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มของตอนนี้เนี่ย ที่ค่อนข้างแผ่วของควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ทำให้ ผมมองว่าแค่บุกมายันเสมอ แล้วก็จบเกมแบ่งกันไปคนละแต้มก็ถือว่ายากเต็มกลืนและสำหรับฟอร์มของ ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ ช่วงนี้นะครับจบเกมผมว่าคู่ของมิลวอลกับ ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ น่าจะเสมอแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับ มาดูคู่ถัดมานะครับ อยู่ในอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นทาง สปอร์ติ้ง ลิสบอน นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับคู่นี้เตะกันที่ ตีสามนะครับคืนวันอังคารตามเวลาบ้านเรานะครับผมโดยสามครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางลิสบอนนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้เหนือกว่านิดหนึ่งชนะไปสองครั้งนะครับแมนซิตี้ชนะไปครั้งหนึ่งนะครับในนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับกลางเดือนมีนาคมนะครับปีสองพันสิบสองนะครับแมนซิตี้ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนสิบนัดล่าสุดนี่ถือว่าดูดีนะครับชนะไปเจ็ดนะครับแพ้เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดไปเยือนปอร์โต้นะครับจ่าฝูงนะของ ลีกสูงสุดของโปรตุเกสนะครับยันเสมอไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับในส่วนของ เกมในบ้านของ สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสี่นัดล่าสุดที่เปิดบ้านนี่เราทำได้ดีเลยนะครับแพ้กับสปอร์ติ้งบราก้านะครับเท่านั้นเองนัดเดียวที่เหลือเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟามาริเคาเก็บชัยชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับเรียกได้ว่าเกมในบ้านก็ดูดีมากๆสำหรับทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลนี้ก็โหดมากๆเหมือนกันนะครับสิบนัดล่าสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยเก็บชัยชนะไปเก้าครั้งนะครับเสมอเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับนัดล่าสุดบุกไปถล่มนอริชซิตี้ครับเละเทะเลยด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับยอดเยี่ยมมากๆสำหรับ แมนซิตี้ในฤดูกาลนี้นะในส่วนของ เกมใน เกม ที่พวกเขาออกไปเยือนนะครับผม หกครั้งล่าสุดนะครับที่พวกเขาออกไปเยือนนะครับก็ เรียกได้ว่า เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับแย่ที่สุดคือบุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่า โหดเหมือนกันนะครับในส่วนของเกมเยือนของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เป็นเลกแรกนะครับของรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นทาง ลิสบอนนะครับรองจ่าฝูงบอลลีกสูงสุดของโปรตุเกสนะครับที่ล่าสุดสามารถบุกไปเยือนเสมอกับจ่าฝูงนะครับอย่างปอร์โต้ไปได้นะครับทำให้ตอนนี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยมาห้านัดติดจากทุกรายการนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจ่าฝูงจากพรีเมียร์ลีกนะครับที่ล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มนอริชสเละเทะเลยนะครับสี่ประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้พวกเขาโชว์ฟอร์มดีมากๆนะครับไม่แพ้ใครมาสิบสองนัดติดนะครับพร้อมกับเจ็ด clean sheet นะครับนั่นทำให้ซิตี้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่าจะสามารถ เก็บชัยชนะในเลกแรกนี้ไปได้ก่อนนะครับแม้ว่าผลงานในรอบแบ่งกลุ่มของ ทางแมนซิตี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับค่อนข้างดูรักลักทุเลเลยนะครับสำหรับสำหรับฟอร์มฟอร์มของแมนซิตี้ในรอบแบ่งกลุ่มนะแต่ว่าด้วยช่วงหลังมันนี้ฟอร์มเขาดีขึ้นนะครับก็ไม่น่าจะยากเกินไปครับที่นัดนี้จะบุกไปเก็บชัยชนะจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาก่อนในเลกแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามของค่ำคืนนี้เป็น พี เอส เช นะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัล มาดริดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเช่นกันนะครับเตะเวลาเดียวกันเลยกับกับคู่ของสปอร์ติ้งลิสบอนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ตีสามนะครับคืนวันอังคารตามเวลาบ้านเรานะครับโดยสิบครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางเรอัล มาดริดนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้เหนือกว่านะครับชนะไปได้ห้าครั้ง พี เอส เช ชนะไปสามครั้งนะครับเสมอกันสองครั้งนะล่าสุดที่เจอกันก็เป็น พี เอส เช นะครับบุกไปยันเสมอไปได้ในเวลานะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับเมื่อปลายเดือน พฤศจิกายนนะครับเมื่อปีนู่นเลยครับสองพันสิบเก้านะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างสูสีนะครับในนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ พี เอส เช สิบนัดล่าสุดดูดีมากๆนะครับชนะเจ็ดนะครับไม่แพ้ใครเลยเสมอสามนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาของแรนส์นะครับเก็บชัยชนะในบ้านไปแบบชิวๆนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ในส่วนของเกมรับในบ้านของพวกเขานะครับโหดมากนะครับ พี เอส เช ห้านัดล่าสุดที่เปิดบ้านนะครับไม่แพ้เลยสักครั้งนะครับพร้อมกับคลีนชีททั้งหมดห้าครั้งนะครับ โหดไปไหนนะครับเกมในบ้านของ พี เอส เช ฤดูกาลนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับสิบนัดล่าสุดของเรอัล มาดริดค่อนข้าง น่าผิดหวังสำหรับจ่าฝูงของลาลิก้านะครับชนะไปสี่เสมอสี่แพ้สองนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเบียร์เรอัลนะครับก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับจบเกมไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับในส่วนของเกมเยือนของเรอัล มาดริดนั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับเกมเยือนของเรอัล มาดริดนะครับในหกครั้งที่ออกไปเยือนเนี่ยพวกเขา เก็บสกอร์กลับบ้านไม่ได้ในถึงสี่ครั้งด้วยกันแล้วก็ยิ่งสามนัดล่าสุดเนี่ยยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับแล้วก็ ยิงประตูไม่ได้สักนัดในเกมเยือนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงในฟอร์มของเรอัล มาดริดช่วงหลังมานี้นะครับ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะคู่นี้นะครับเป็นคู่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้เลยก็ก็ก็ว่าได้นะครับ ทั้งคู่นี้เป็นคู่นี้เป็นคู่ที่สองครับในเลกแรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะโดยคู่แรกเป็นคู่ของลิสบอนกับแมนซิตี้นะเป็นทาง พี เอส เช นะครับจากฝูงของลีกเอิงครับที่ฤดูกาลนี้ฟอร์มดุมากนะครับหลังจากนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะแรนส์ไปได้นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาสิบสี่นัดติดแล้วจากทุกรายการนะครับโดยนั้นนี้จะเปิดบ้านอีกครั้งนะครับรับการมาของจ่าฝูงจากลาลิก้าอย่างเรอัล มาดริดนะครับที่ช่วงหลังฟอร์มแผ่วลงนะครับหลังจากขาดกำลังหลักอย่างกริมเบนเซม่าไปนะครับโดยนั้นนี้เจ้าบ้านอย่าง พี เอส เช ที่เป็นต่ออยู่พอสมควรนะครับผมมองว่า พี เอส เช นั้นเป็นต่ออยู่ น่าจะมากอยู่แหละนะครับจากสถิติในบ้านที่ฤดูกาลนี้เนี่ย เรียกได้ว่าน่าจะดีอันดับต้นๆของรายการนี้เลยก็ว่าได้นะครับสามารถเอาชนะในบ้านไปได้นะครับสิบสี่นัดจากสิบหกนัดล่าสุดจากทุกรายการนะครับแล้วก็พวกเขายังไม่เสียประตูเลยสักนัดนะครับจากเกมรับในบ้านนับตั้งแต่เดือน ธันวาคมปีที่แล้วนะครับซึ่งสวนทางกันกับเรอัล มาดริดนะครับที่ช่วงหลังฟอร์มแผ่วลงไปมากนะครับสามารถเก็บชนะไปได้แค่ครั้งเดียวจากห้านัดล่าสุดนะครับแม้ว่านัดนี้นะครับเรอัล มาดริดจะได้เบนเซม่ากลับมาแล้วนะครับแต่จากการรายงานนะครับสภาพของเบนเซม่าไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับซึ่งทั้งอีกฝั่งเนี่ยมีทั้งอริเก่าอย่างเนย์ม่าเมสซี่นะครับก็ยังมีเอ็มบัปเป้นะครับเป็นสามประสานที่ฟิตพร้อมนะไล่ถึงตาข่ายอยู่นะครับแม้ว่าเนย์ม่าจะไม่ค่อยเต็มร้อยก็ตามนะครับผมนะ คาดว่านัดนี้นะครับทางเจ้าบ้านนะครับดูจะครบเครื่องมากกว่านะครับแล้วก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะในเลกแรกไปครองได้ก่อนในคู่ของเปแอสเชกับเรอัล มาดริดนะครับไฮไลท์ของคู่นี้น่าจะเป็นชัยชนะของ เปแอสเชเจ้าบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เราอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกกันครับเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับรับการของทางไบรตันนะครับคู่นี้เตะกันไปดึกอีกหน่อยหนึ่งนะครับตีสามสิบห้านะครับคือวันอังคารตามเวลาบ้านเรานะเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นทางเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้อยู่อันดับห้าของตารางนะครับมีสี่สิบแต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของทางไบรตันนะครับที่จากอันดับเก้านะครับมีสามสิบสามแต้มแต้มห่างกันเพียงแค่เจ็ดแต้มเท่านั้นเองนะครับโดยสิบครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็ไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้หมดจดกว่าชนะไปแปดครั้งไบรตันชนะไปสองครั้งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเก็บชัยชนะในบ้านเหนือไบรตันไปได้นะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะเมื่อต้นเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบนัดล่าสุดค่อนข้างแผ่วลงมานะครับชนะไปได้เพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นเองเสมอห้าแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ จบเกมที่เสมอนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแม้ว่าจะขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรกก็ตามนะครับก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับในส่วนของเกมรับในบ้านของยูไนเต็ดนะครับเจ็ดหกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านนะครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สามครั้งเท่านั้นเองนะครับก็ช่วงหลังมานี้ดูจะมีปัญหา มากมายนะครับในส่วนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับไบรตันสิบนัดล่าสุดนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับฟอร์มของไบรตันนะครับแพ้ไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นเองนะครับชนะสามเสมอห้านะครับนัดล่าสุดโคตรดูดีเลยนะครับบุกไปเยือนวัตฟอร์ดนะครับเก็บชัยชนะไปแบบสวยสดงดงามนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับในส่วนของเกมเยือนของไบรตันนะครับหกครั้งล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนะครับแพ้ให้กับสเปอร์เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็ยังไม่แพ้ใครเลยก็ถือว่าโอ้ดูดีใช้ได้ในเกมเยือนของไบรตันฤดูกาลนี้นะ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับผม แบบนี้นะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ตอนนี้เริ่มส่อแววมีปัญหานะครับหลังจากล่าสุดเนี่ยเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยนอกจากจะพลาดตั๋วไป เอฟ เอ คัพแล้วนะครับพวกเขายังไม่ชนะมาสามนัดติดแล้วนะครับโดยในนี้จะเปิดบ้านอีกครั้งนะครับรับการมาเยือนของทางไบรตันนะครับที่ฟอร์มในลีกตอนนี้เรียกได้ว่าน่ากลัวสำหรับเจ้าบ้านได้เลยนะครับหลังจากสามารถบุกเอาไปชนะบุกไปชนะวัตฟอร์ดได้แบบสบายๆนะสองประตูต่อศูนย์ครับสามต่อสถิตินะครับในลีกไม่แพ้ใครเลยมาเจ็ดนัดติดแล้วนะครับอีกทั้งเกมเยือนของไบรตันในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับในเกมที่ออกไปเยือนเนี่ยพวกเขาแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่ง หากเทียบกับเกมในบ้านของยูไนเต็ดเนี่ยชนะไปได้เพียงแค่ครึ่งเดียวของทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ด้วยฟอร์มที่เป็นอยู่ของพวกเขาตอนนี้เนี่ยทางยูไนเต็ดเนี่ยแทบ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่สามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ไปได้นะครับจบเกมสิ่งที่ทัพปีศาจแดงพอจะทำได้ก็คงจะมีเพียงแค่ยันเสมอนะครับไม่ให้แพ้ในบ้านเท่านั้นเองครับแค่นี้ก็ หืดขึ้นคอแล้วนะครับสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจบเกมคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันนะครับน่าจะจบลงที่การเสมอแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะจะลงทุนลงอะไรไปก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคืนนี้